สวัสดีครับนะครับยินดีต้อนรับสู่ ช่วงเล่นสมาร์ทโฟนอย่างไรให้ได้เงินนะครับ ก็ห่างหายกันไปสักพักใหญ่ๆนะครับไม่ค่อยได้อัปเดตช่อง ก็วันนี้จะมาแนะนำเว็บไซต์แบบสอบถามนะครับเป็นเว็บไซต์ที่หาเงินได้ง่ายนะครับหาไม่ยาก เป็นเว็บไซต์ Rakuten ตัวนี้นะครับเว็บนี้ เป็นยังไงเข้าไปดูกันเลยครับRakuten นะครับวิธีการสะสมแต้มเนี่ยก็จะมีแบบสอบถามต่างๆเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับ แบบสอบถามเนี่ยก็จะเป็นแบบสอบถามแต้มละ1บาทนะครับแต้มละ1บาทของรางวัล ต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวก็จะพาไปดูนะครับ ก็ เมื่อเข้ามานะครับเราก็ต้องมา กรอกข้อมูลของเรานะครับต่างๆให้หมดเลยตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาอัปเดตข้อมูลนะครับบ่อยๆ เรื่อยๆนะครับให้ มันตรงกับสถานะของเราเพื่อเราจะได้มีแบบสอบถามเข้ามาบ่อยๆนะครับ ก็จะมีเป็นเมนูทางด้านนี้นะครับถ้าใน เวอร์ชันเดสก์ท็อปอันนี้ผมทำในโทรศัพท์นะครับ ก็3อย่างนี้นะครับต้องมาทำข้อมูลพื้นฐานข้อมูลเฉพาะนะครับ2อย่างนี้ขออภัยนะครับต้องมากรอกรายละเอียดนะครับกรอกรายละเอียดไปดูข้อมูลเฉพาะก่อนข้อมูลเฉพาะก็คือประวัติส่วนตัวของเรานะครับนี่ทุกอย่างเลยกรอกให้ครบ 100% นี่ นะครับก็พยายามเข้าไปอัปเดตเรื่อยๆถ้าอัปเดตเนี่ยแบบสอบถามก็จะมีให้เราบ่อย นะเทคนิคของการทำ Rakuten เลยครับก็คืออัปเดตโปรไฟล์ตัวเองนะครับอัปเดตโปรไฟล์ตัวเองเนี่ยตรงนี้นะครับอัปเดตบ่อยๆก็จะมีแบบสอบถามมาให้เราเรื่อยต่อมาครับก็คือ ข้อมูลของเราตรงนี้นะครับ ข้อมูล ส่วนตัวตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเนี่ย เรื่องของ หน้าที่การงานอะไรตรงนี้ก็พยายามกรอกให้ตรงกับ ตัว โปรไฟล์ของเรานะครับมันจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ง่ายต่อการทำแบบสอบถามนะ ทีนี้มาดูของรางวัลครับของรางวัลมีอะไรบ้างกดไปแลกรางวัลครับ ของรางวัล ก็จะมี True Money Wallet นะครับ True Money Wallet เนี่ยก็แลกขั้นต่ำก็คือ100บาทเว็บนี้ครับขั้นต่ำเนี่ย100บาทในการแลกการถอนนะครับก็ใช้เวลา ไม่นานนะครับการแลกของรางวัล Rakuten เนี่ยคือถ้าแลกช่วง วันที่1ถึงวันที่15นะครับช่วงนี้อาจจะได้เงินรางวัลเนี่ยในช่วงกลางเดือนถัดไปก็คือ16ถึง30อาจจะได้รางวัลในช่วงนี้นะครับหรือ เราแลกรางวัล16ถึง30ก็จะได้รางวัลในเดือนถัดไปเป็นอย่างนี้ครับบางทีก็อาจจะได้ก่อนเวลา ไม่แน่ไม่นอนนะครับ แล้วก็มีบัญชีของ PayPal นะครับก็100 บาทแล้วก็บัญชี รหัสบัตรเติมเงินนะครับเติมเงินของ AIS To Move แล้วก็บัตร กำนัล Tesco Lotus นะครับ ใครเป็นนักช็อปก็ใช้ได้เลย Tesco Lotus นะครับ ส่วนแนวทางของการทำแบบสอบถามไม่มีอะไรเลยครับง่ายๆนะครับก็ใจเย็นในการตอบในการ ตอบคำถาม ถ้าผมเองนะครับก็ได้แบบสอบถาม เรื่อยๆนะครับมีแทบจะทุกวันนะครับมีแทบจะทุกวัน เดี๋ยว นะครับก็มีนะครับอันนี้เป็นเนื้อหาต่างๆ ก็จะบอกอยู่นะครับเงินรางวัลจะแลกยังไงทำอะไรบ้าง แล้วก็ เนี่ยนะครับแบบสอบถามก็จะมีเห็นอย่างนี้บางอย่างนะครับเมื่อตอบจบเนี่ยคะแนนอาจจะยังไม่ได้ก็อาจจะได้ใน8 สัปดาห์คือประมาณ2 เดือนหรือถ้าโครงการแบบสอบถามเนี่ยเขายังไม่จบเราก็ยังไม่ได้แต้มแต่ถ้าโครงการจบไวเราก็ได้แต้มไวบางแบบสอบถามก็ทำในคอมพิวเตอร์ นะบางแบบสอบถามก็ทำด้วยสมาร์ทโฟนครับก็ ถ้าตั้งปกติแล้วเนี่ยมันจะมีเมลแจ้งเตือนไปที่แบบสอบถามของเรานะครับเดี๋ยวผมให้ดูวันนี้นะครับวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยวันสิ้นปีพอดีนะครับเกือบยังไม่สิ้นปีวันนี้30วันที่30นะครับธันวา2020นะครับ ก็ มีบิลเข้ามาแล้วนะครับเมื่อเช้า1บิล500 บาท ไปดูกันเลยครับ1บิล500 บาทผมทำมาเมื่อเช้านะครับ นี่ครับ นี่ของ Rakuten นะครับ ก็ชำระมาให้แล้วนะครับชำระ500 บาท ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในการถอน งั้น ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ พยายาม เข้าไปดูพยายามเข้าไปส่องนะครับไปหา วิธีการทำอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นบิลต่างๆที่ผมทำเงินออนไลน์ไม่ได้ลงทุนสักบาทหนึ่งเลยนะครับลงทุนแค่เวลาขอแค่เรามีเวลานะครับเราก็ จะสามารถสร้างรายได้ให้ตนเองได้ ส่วน เว็บแบบสอบถามอื่นๆก็จะมีเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นเมล Rakuten แจ้งมาเนี่ยครับ Rakuten แจ้งมา ผมถอนบิลล่าสุดไปเนี่ยเมื่อวันที่25นะครับได้ก่อนเวลาอย่างที่ผมบอกว่า จะได้รางวัลเนี่ยอาจจะช้าหรือเร็วก็ เป็นช่วงของเวลานะครับ ก็ได้มาแล้ว นะครับอันนี้เวลาเราถอนก็จะมีการยืนยันนะครับ ยืนยันมา ให้เราด้วยนะครับว่าเรา ได้รับการถอนแล้วเป็นเว็บที่ปลอดภัยเว็บหนึ่งแล้วก็เป็น เว็บหนึ่งบริษัทหนึ่งที่สนับสนุนเรื่องของ ทีมฟุตบอลด้วยนะครับ ลองไปหาดูเขาจ่ายนะครับจ่ายดีมาก ฉะนั้น ก็ ฝากทุกคนเอาไว้นะครับว่า สิ่งใดก็ตามนะครับ อยู่ที่เราขยันหมั่นเพียรนะครับ เราก็ถึงจะหา รายได้ได้พวกนี้นะครับ ก็ใครสงสัยนะครับ ใน แอปหรือเว็บแบบสอบถามต่างๆเนี่ยก็ลองทักมานะครับ ทักไว้แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำต่อในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ